ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลสันมะค่าแห่งนี้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะใน ส่วนของ บุคลากรเนาะทั้งหมดของเทศบาลตำบลสันมะค่าวันนี้นะคะก็จะประกอบด้วยผู้บริหารท้องถิ่นนะคะแล้วก็ สมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลนะคะซึ่งพวกเราทุกคนมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ได้มีโอกาสนะคะที่จะได้ร่วมงานกับท่านปลัดเทศบาลท่านปนพนะคะที่ท่านได้ให้โอกาสนะคะที่จะมาร่วมขับเคลื่อนนโยบายในการทำงานในพื้นที่ของเรานะคะซึ่งในโอกาสนี้นะคะก็คงจะได้ขออนุญาต กราบเรียนให้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันมะค่านะคะได้เป็นผู้กล่าวต้อนรับนะคะท่านปลัดเทศบาลตำบลสันมะค่าท่านปลัดสกุณา พรหมมาค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนเอาเป็นกันเองแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ทางสันมะค่าก็ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณปนพที่ตัดสินใจ มาร่วมงานเนาะก็ถือว่าเราได้ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ จะเรียกว่าอะไรบรรยากาศแบบใหม่บริบทแบบใหม่เนาะซึ่งเราก็ต้อง ร่วมกัน ฝ่าฟันในการทำงานในการผลักดันงบประมาณในการวิ่งงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ก็ มีอะไรก็ผมว่าหลักการสื่อสารกันเนาะมีอะไรคุยกันน่าจะเป็นหลักที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาเองก็มีอะไรก็สื่อสารกับท่าน ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าส่วนหัวหน้า ภายในใช่ไหมโดยหลักกฎหมายเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าของข้าราชการถูกไหมเพราะฉะนั้น ผู้ใต้บังคับบัญชามีอะไรก็มานำเรียนท่านปนพได้เนาะแล้วก็ ส่วนทางฝ่ายบริหารกับทางท่านปนพเนี่ยก็สื่อสารกันอยู่แล้ว ก็ ขอแสดง <laughs> ความ ยินดีและก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับขอบพระคุณครับ จะขออนุญาตพอจะ กล่าวทักทาย
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันมะค่าท่านธวัชชัยจรูญชาติ ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านประธานสภาเทศบาล ท่านรองประธานสภาเทศบาล ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกกอง ท่านสมาชิกสภาเทศบาล และพี่น้องสันมะค่าที่รักเคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะคะ <laughs> จนถึงเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาคุยกับพ่อบ้านนะคะ บอกว่าเมื่อคืนตื่นเต้นมากนอนไม่หลับ ตื่นก็ตื่นแต่เช้าตรู่เลยค่ะ สามีบอกว่า อ้าวเธอ รับราชการมาเนี่ยอายุราชการจะ30 ปีอยู่แล้วนะเธอย้ายไม่รู้กี่ที่แล้วนะแต่ไม่เคยเห็นเธอตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกและทีมงานบริหารและพี่น้องสันมะค่านะคะที่ให้โอกาสนะคะได้มาร่วมงานนะคะที่นี่นะคะก็ คิดว่า จะขอเป็นหนึ่งอวัยวะในกายนี้นะคะที่จะ ขับเคลื่อน ร่างกายคือ ตำบลสันมะค่านะคะให้เจริญเติบโตมีสง่าราศีนะคะแล้วก็ คิดว่า ไม่อยากเป็นแค่ฟันเฟืองนะคะเพราะว่าฟันเฟืองไม่มีชีวิตนะคะแต่สันมะค่ามีชีวิตค่ะแล้วก็เราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะก็คิดว่าจะเป็นอวัยวะในกายเดียวนั้นซึ่งอวัยวะนะคะจะต่างจากฟันเฟืองตรงที่ถ้ามีอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเจ็บ อวัยวะอื่นก็จะพะวงซึ่งกันและกันและไปด้วยกันนะคะและก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันการทำงานนะคะอย่างเช่นขออนุญาตนะคะที่จะพูดนานหน่อยนะคะหรือว่าอาจจะ อธิบายบอกว่าทำไมถึงคิดว่าตัวเองอยากเป็นอวัยวะนะคะอย่างเช่น ถ้าเราตอกตะปูเนาะ ตอกตะปูโดนหัวแม่มือตัวเองเนี่ย แล้วเจ็บ ปากก็จะเอามาเป่า ทั้งๆที่ปากไม่ได้เจ็บด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยหรือว่าถ้าเจ็บเท้า ร่างกายก็จะ อ่อนแอไปนะคะดังนั้นเนี่ยทุกๆอวัยวะมีความสำคัญ ทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะได้เป็นส่วนไหนของกายนี้นะคะก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งในกายของเทศบาลตำบลสันมะค่าและตำบลสันมะค่า เพื่อที่จะ ร่วมกันพัฒนานะคะอีกอย่างหนึ่งก็ขอเป็น นายท้ายเรือค่ะ ถ้าเทศบาลตำบลสันมะค่าเป็น เรือที่กำลังจะ มุ่งไปสู่เส้นชัยนะคะท่านนายกเป็นหัวเรือใหญ่นะคะพร้อมทีมงานบริหารทั้งสภาด้วยนะคะฉันเองก็ขอเป็น นายท้ายเรือนะคะที่จะคัดท้ายให้ไปที่ถูกทางนะคะที่จะไม่ต้องเสี่ยงกับหน่วยงานตรวจสอบหรือว่า อาจจะมีปัญหาในภายหลังนะคะ และถ้าท่านนายกเป็น ช้างเท้าหน้านะคะดิฉันขอเป็นช้างเท้าหลังที่จะติดตามท่านนายกตามนโยบายท่านนายกแล้วก็เราคงต้องมีควานช้างเป็นระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการต่างๆนะคะเพื่อที่เราจะไม่หลงทางนะคะเราจะไปในทิศทางที่ถูกต้อง ให้สอดคล้องกับนโยบายท่านนายกนะคะ ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อครั้งแรกนะคะท่านนายกได้ไปติดต่อทาบทามในการที่จะให้มาดำรงตำแหน่งที่นี่มาช่วยงานนะคะต้องกราบขอบคุณท่านนายกมากที่ ให้โอกาสให้เกียรตินะคะ เราได้นั่งคุยกันประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะท่านนายกครั้งแรกที่เจอกันที่คุยกันยังไม่รู้จัก เป็นส่วนตัวนะคะ ก็ได้คุยกับท่านนายกประทับใจค่ะก่อนที่จะแยกจากกันท่านนายกบอกว่าผมคุยกับปลัด ชั่วโมงกว่าจนร้านเขาปิดนะคะ บอกว่าท่านนายกบอกว่าผมสนุกและมีความสุขมาก <laughs> ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะเป็นจุดแรกที่ให้หันกลับคิดมาว่าอยากจะมาร่วมงานกับท่านนายกนะคะพอครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สองท่านนายก ได้ไปคุยกันอีกนะคะ ท่านนายกได้มอบคำแถลงนโยบาย ให้ไปดูนะคะ ก็ไปนั่งอ่านนะคะนโยบายของท่านนายกในการที่แถลงต่อสภานะคะแล้วก็ได้ศึกษาและมีความรู้สึกว่า ยอดเยี่ยมมากค่ะแล้วก็อยากทำงานสไตล์ การพัฒนาแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มาดูแล้วเนี่ย ทุกๆด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม สังคมสงเคราะห์สวัสดิการชุมชนขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะประทับใจค่ะสำหรับ นโยบายของท่านนายกนะคะและ พร้อมที่จะนำนโยบายของท่านไปปฏิบัตินะคะก็คิดว่าการทำงานตั้งแต่นี้ไปก็จะนำ นโยบายของท่านนายกมา แปล นะคะให้เป็น นามธรรมนะคะในการที่จะดำเนินตามกฎหมายต่างๆขออนุญาตนำเรียนอาจจะท่านนายกอาจจะแถลงนโยบายไปแล้วนะคะแต่ว่าขออนุญาตนำนโยบายท่านนายกมาแปลเป็นวิธีการที่จะปฏิบัติต่อไปนะคะคืออย่างเช่นด้านโครงสร้างพื้นฐานท่านนายกบอกว่า จะดำเนินในเรื่องการโครงสร้างพื้นฐานที่ประทับใจคืออย่างทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะพอทราบว่า จะมีทั้งวังและสันใช่ไหมคะท่านนายกบอกว่าจะให้ทั่วถึงและเป็นธรรมนะคะ และอีกคำที่ประทับใจคือตำบลน่าอยู่ชุมชนดีมีรอยยิ้มค่ะ ทั้ง 40 กว่าตารางกิโลเมตรที่ท่านนายกกำลังจะพัฒนานะคะดิฉันพร้อมที่จะร่วมมือกับท่านนายกร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องสันมะค่าทุกท่านนะคะวันนี้ ขออนุญาตที่ ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายวิดีโอเพราะว่า จะบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะคะว่าครั้งหนึ่งครั้งแรกที่มาที่นี่และจะทำงานที่นี่ได้ให้สัญญาหรือเรียกว่าพันธสัญญาก็ได้นะคะต่อพี่น้องสันมะค่าเลยค่ะ ครั้งใดที่ปนกเกเรหรือไม่ทำตามที่ได้คุยไว้จะมีคลิปนี้ซึ่งจะลงไว้ใน YouTube ด้วยค่ะแล้วก็จะ เตือนสติตัวเองตลอดว่าวันนี้วันแรกที่มาที่นี่เราพูดไว้ว่าอย่างไรบ้างและจะทำอย่างไรบ้างนะคะก็เลยขออนุญาตให้น้องเขาถ่ายไว้นะคะอย่างเช่นด้านอื่นด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะคะ มีการตลาดนำการผลิตอย่างเงี้ยค่ะโอ้อ่านแล้วประทับใจค่ะ แล้วก็ขีดไว้หมดเลยค่ะ ดีใจมากๆนะคะ ที่จะได้ทำงานร่วมกับท่านนายก แล้วก็ <laughs> ขออนุญาตอ่านได้ไหมคะ <laughs> ท่านนายก ค่ะ ด้านแรกโครงสร้างพื้นฐานผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะมีน้ำไหลไฟสว่าง แล้วก็ จะมีการพัฒนาองค์กรชุมชนที่มีอยู่แล้ว ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนนะคะโอ้มีความประทับใจค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีการส่งเสริมแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำทั้งระบบนะคะ ซึ่งน้ำเป็น ปัจจัยสำคัญในการ ทำอาชีพเกษตรกร ซึ่งเป็นอาชีพหลักของ ประชาชนชาวตำบลสันมะค่านะคะ และก็ส่งเสริมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาจัดการน้ำทั้งระบบ นอกจากนั้นยังส่งเสริมสนับสนุนการทำ พวกดาดคอนกรีตคลองส่งน้ำ ขุดลอก ให้มีป้ายจราจรขยายเขตไฟฟ้า อันนี้เฉพาะโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เชื่อว่าจริงๆแล้วในใจท่านนายกมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็
ขออนุญาตเสริมครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเสริมท่านปลัดนะครับมี 2-3 ประเด็น ประเด็นแรกนะครับประเด็นแรก อันนี้ เดี๋ยว เทศบัญญัติปีนี้นะครับอาจจะเป็นปีแรกที่อาจจะมีการจัด ที่เขาเรียกว่าการเวทน้ำหนักที่รูปแบบใหม่อันนี้ขออนุญาตนำเรียนท่านปลัดก็คือผมดูแล้วเนี่ยทางวังเนี่ยได้งบนอกมาเยอะ พูดตรงๆได้งบนอกมาเยอะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย อาจจะที่ได้มาเยอะเพราะอาจจะเพราะพื้นที่มันเหมาะหรืออะไรเขียนไปแล้วมันได้เงื่อนไขเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้เวทน้ำหนักของงบประมาณจะไปทางพี่น้องทางสันมากกว่า อาจจะเป็น 60-40 หรือตัวเลขยังไม่แน่ใจคือต้องเวทให้ทางนั้นมากกว่าเพื่อความเป็นธรรมถ้าจะมาเวทเท่ากัน 50-50 ผมว่า มันไม่เป็นธรรมเท่าไหร่อันนี้นำเรียนที่ประชุมนะครับว่าปีนี้จะเวทงบประมาณเพื่อให้น้ำหนักงบประมาณไปพี่น้องทางสันมากกว่าทางวัง นี่ประเด็นแรกประเด็นที่สอง ตัวชี้วัดการทำงาน นอกจากเรื่องเราแก้ปัญหา โครงการต่างๆแล้วมันยังมีเรื่องหนึ่งที่เขาเรียกว่างบลงทุน 10% ถูกไหม และที่ผ่านมาผมเช็คย้อนหลังไปน่าจะเกือบ10 ปีไม่มีปีไหนที่ถึงเลย งบลงทุน 10% เนี่ยมันสะท้อนอยู่2นัยยะที่ผมนะหนึ่งสะท้อนประสิทธิภาพการบริหารของคณะผู้บริหารก็คือคุณสามารถจะผลักงบลงทุนได้ถึง 10% เพื่อไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ คือสะท้อนประสิทธิภาพประเด็นที่นัยยะที่2ก็คือ มันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่มีผลต่อเขาเรียกอะไรขวัญกำลังใจของผู้ทำงานข้าราชการผู้ปฏิบัติงานถูกไหมก็คือเรื่องพูดตรงๆก็คือเรื่องโบนัสถูกไหมฮะนอกจากเรื่องประเมิน LPA แล้วก็เรื่อง 10% เพราะฉะนั้นผม ขออนุญาตพูดนะที่นี้ว่าใน4ปีถ้าผมได้อยู่ครบเนาะ ตั้งแต่ปีแรกผมตั้งเป้าว่าอยากจะให้ เราจะต้องช่วยกันทุกภาคส่วนทุกหน่วยในการผลักเรื่องงบลงทุนให้อย่างน้อย 10% ทุกปี จะมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ผลักเรื่องนี้ให้ช่วยกัน ความหมายก็คือ อะไรส่วนอื่นที่มันจำเป็นต้องลดหรืออะไรต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็เราก็จะประเมินเรื่องการงบลงทุน 10% ที่แบบออกไปช่วยเอาโครงการออกไปช่วยพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งเนี่ยหนึ่งต้องสมดุล สองเป็นธรรมเนี่ยเรา จะติดตามกันรายไตรมาสเลย ว่า ทำอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างใช้งบไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะเพื่อ ใน1ปีเราต้องผลักให้ถึง 10% อันนี้ก็ถือว่าบอกกล่าวกับ พี่น้องสันมะค่านะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนาะว่านี่คือธงของเราแล้วก็ผมก็คิดว่า ไม่อยากเห็นสภาพที่แบบ ในอดีตเนาะที่ได้โบนัสแล้วถูกเรียกคืนอะไรแบบนี้เพราะงบไม่ถึง 10% อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์เป็นอดีตที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วผมว่ามันเป็นขวัญกำลังใจของคนทำงานถูกไหมท่านก็ทำงานท่านทำงานหนักท่านทำงานเหนื่อยท่านก็น่าจะมีอะไรตอบแทนในแง่ขวัญกำลังใจตรงนี้บ้างเพราะฉะนั้นทางฝ่ายบริหารก็เล็งเห็นตรงนี้อันนี้ขออนุญาตเสริมท่านปลัดครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกค่ะ ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ท่านนายกได้ทาบทามบอกว่าขอให้ย้ายมา ภายใน สิงหานะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำเทศบัญญัติค่ะเพราะว่าเทศบัญญัติเป็นเครื่องมือในการที่เราจะบริหารในการที่เราจะทำงานในปีถัดไปนี้นะคะถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยการ ดูแลเรื่องเทศบัญญัตินะคะก็อย่างท่านนายกนำเรียนที่ประชุมเมื่อสักครู่นะคะว่า ก็อาจจะมีผลในเรื่องงบพัฒนานะคะถ้าเราได้ดูแลและก็ได้ ดูแลไปทุกๆไตรมาสอย่างนี้จะทำให้ งานของเราเนี่ยไม่สะดุดและก็จะมีผลในปีนั้นด้วยนะคะในเรื่องการพัฒนานะคะก็คิดเหมือนกับแนวทางท่านนายกเลยค่ะว่าจะต้องประหยัดนะคะในงบประจำนะคะในส่วนที่ประหยัดได้และในส่วนที่ลดได้ ในส่วนงบประจำก็จะคงจะต้องดำเนินการนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ทุกท่านต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ในการที่จะทำให้งบพัฒนามีมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการส่งผลดีต่อพี่น้องประชาชนของเทศบาลตำบลสันมะค่านะคะ งบน้อยงบมากไม่เป็นไรค่ะท่านนายกนะคะ แต่ถ้าบริหารเป็นบริหารได้บริหารดีก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์เต็มที่ค่ะ ในส่วนของด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะคะ ท่านนายกบอกว่าจะส่งเสริมเรื่องการตลาดนำการผลิต เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าถ้าผลิตแล้วไม่มีตลาด ก็ ขาดโอกาสนะคะ ที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ ก็เห็นท่านนายกบอกว่าจะมีตลาดกลางตลาดออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันในยุคโควิดนะคะ ขายออนไลน์เป็นสิ่งที่ ทุกท่านแทบจะทุกท่านนะคะได้สัมผัสเนาะ จะมีแฟลชมีเคอรี่มาส่งของตลอดนะคะ ก็ถ้าเราจัดให้สินค้าของในตำบลเราสามารถเข้าไปสู่ตลาดออนไลน์ได้ และก็ได้คุณภาพและมาตรฐานนะคะ เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ผลิตไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือจะเป็นข้าว หรือจะเป็น
เสื้อทอ
เสื่อทอด้วยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ขึ้นสู่ โลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่ได้ขายเฉพาะประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่จะสามารถเห็นสินค้าของสันมะค่าเราได้นะคะ ส่งเสริมเครือข่ายเกษตรกร จัดตั้งเครือข่ายเกษตรกรประจำตำบลนะคะ เพราะว่า แกนหลักแกน เขาเรียกว่ากระดูกสันหลังเลยนะคะ ของตำบลสันมะค่านะคะ ก็คือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งท่านนายกจะส่งเสริมเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร เห็นด้วยอย่างยิ่งอีกแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคนเรานะคะทานอาหารไม่ดีไม่มีคุณภาพหรือว่าเป็นพิษ ก็อาจจะทำให้ร่างกายก็ ไม่แข็งแรง แล้วก็สื่อไปต่อซึ่งเป็นภาระในสังคมในครอบครัวนะคะ แต่ถ้าร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีรับประทานอาหารมีประโยชน์ ไม่เป็นพิษ อย่างนี้ก็จะทำให้ เป็นกำลังที่ขับเคลื่อนนะคะ <laughs> โอ้จะต้องใช้เวลาเยอะมาก ถ้าจะต้องอ่านทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะมาทำงานที่นี่จริงๆค่ะ ศึกษาและดูของ นโยบายท่านนายกมาระยะหนึ่งนะคะ ท่านนายกให้ไปเมื่อเราเจอกันครั้งที่2นะคะ ก็เอานำไปศึกษาไปนั่งอ่านนั่งดูแล้วก็ ทำการบ้านมาส่วนหนึ่งค่ะ <laughs> ในการที่จะ มาทำงานที่นี่นะคะ และมีการซ้อมด้วยนะคะ วันนั้นซ้อมมา <laughs> 1 รอบ <laughs> ซ้อมมาเทศบาลสันมะค่านะคะ ขนาดซ้อมแล้วยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ เมื่อคืนนอนไม่หลับตื่นเต้น เช้านี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะท่าน
ครับก็ขออนุญาตลดความตื่นเต้นครับขอเพิ่มอีกหนึ่งประเด็นครับขออนุญาตเสริมท่านปลัดนะครับ อยากจะพูดเรื่องการความก้าวหน้าของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานนะครับ ผมให้เป็นพันธสัญญาต่อหน้าทุกท่านณตอนนี้นะครับผมไม่แบ่งแยกว่าใครเป็นฝั่งไหนหรืออะไรยังไงขอให้ท่านตั้งใจทำงาน ถ้าท่านตั้งใจทำงานเป็นที่ประจักษ์ ท่านจะได้รับความก้าวหน้าแน่นอนในยุคของผมผมจะให้ความเป็นธรรม ทุกกองนะครับ ขอให้ท่านไม่ใช่ว่าเลือกปฏิบัติอันนี้ ขอให้ตัวงานผลงานเป็นตัวชี้วัด และถ้างานมันผ่านประเมินมา ท่านจะได้รับในสิ่งที่ท่านควรได้รับแน่นอนอันนี้ขออนุญาตพูดเพื่อเป็นหลักให้นั่นนะครับ ก็พูดตรงๆว่ามันก็ได้ยินซุ้มเสียงมาทำนองว่าเอ๊ยยังไงนายกเป็นคนฝั่งนั้นก็จะดูความก้าวหน้าแต่ฝั่งนั้นหรือเปล่าแล้วอีกฝั่งล่ะแบบนี้ใช่ไหมฮะนี่ก็อยากจะพูดนะตรงนี้ก็ถือว่าก็ผ่านคลิปเหมือนกันนะเนาะก็อยู่ในคลิปเหมือนกันก็ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็มาเอามาทวงแล้วกันนะฮะครับ ครับเสริมแค่นี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านนายก หายประหม่าหายตื่นเต้นค่ะ ส่งเสริมให้เทศบาลตำบล สันมะค่ามีแหล่งท่องเที่ยว โดยเชิงนิเวศนะคะท่านรองน้อย <laughs> วันนั้นนะคะท่านรองน้อยบอกว่าปอมีอะไรให้เราทำเยอะมากเนี่ยดีใจมากเลยนะคะที่ท่านรองได้พูดอย่างนี้นะคะว่าวันนั้นที่ได้คุยกันเพื่อนบอกว่ามีอะไรให้เราทำที่สันมะค่าเยอะมากนะคะในการพัฒนา
โอ้ยลืมขออภัยครับมีพอดีลืมว่า ผมต้องไปประชุมที่สปก.อำเภอก็เลยจะขออนุญาตสรุปแทนท่านปลัดว่า แนวนโยบายทุกอย่าง แล้วก็ ความต้องการของพี่น้องประชาชนในแต่ละหมู่บ้านซึ่งสะท้อนมาทาง ผ่านสภานะครับจำได้ไหมครับที่เราทำวิ่งเรื่องงบเหลือใช้กัน ทุกอย่างทุกโครงการจะถูกผลักอยู่ในเทศบัญญัติปีนี้และอยู่ในแผนปีนี้อันนี้ให้ความมั่นใจกับทุกท่านได้ทั้งแนวนโยบายทั้งความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกหมู่ครับจะถูกผลักอยู่ในเทศบัญญัติและแผน ก็ขออนุญาตสรุปอย่างนี้เดี๋ยวลงดีเทลเราคงใกล้ทำเทศบัญญัติแล้วเนาะ ก็อาจจะ เราแยกไปก่อนไหมครับท่านรองหรือว่าให้ปอคุยต่อหรือยังไง
อีกนิดนึงค่ะ
อ๋อ
คุยกันเรื่อง ศูนย์ที่เราต้องรับผู้ติดเชื้อมา ระดับตำบลด้วย
ครับเป็น
วันนี้นะคะนาย
เรื่องด่วนมากด่วน
ได้ค่ะ
เรียกประชุมวันนี้
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ครับโอเค
ค่ะถ้างั้นขออนุญาตสรุปเลยนะคะว่า อย่างที่พูดไปนะคะขอเป็นอวัยวะในกายนี้นะคะสองขอเป็นนายท้ายเรือนะคะที่จะพานท้ายนะคะขอเป็นทางเช้าหลัง ช้างเท้าหลังนะคะที่จะเดินตามท่านนายกและโดยมี ระเบียบกฎหมายเป็นควานช้างนะคะและก็ขอร่วมมือกับ ทางฝ่ายสภานะคะในการที่จะดำเนินการตาม เพื่อที่บำบัดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผ่านทางสภานะคะและขอร่วมมือกับหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะของเทศบาลตำบลสันมะค่าเพื่อเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะใน ไม่จะไม่พูดว่ากี่ปีนะคะ <laughs> เพราะว่าในอนาคตเราไม่ทราบนะคะว่าเราจะอยู่กี่ปีแต่เราจะทำทุกวันทุกวันเนี่ยให้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่สุด ที่ได้มาที่นี่นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณ <laughs> ท่านนายกนะคะท่านบริหารทีมงานบริหารท่านประธานสภาท่านทุกท่านหัวหน้าส่วนนะคะท่านผอ.คงคาท่านรอง ปลัดนะคะ <laughs> นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสดิฉันได้มาปฏิบัติงานที่นี่นะคะก็มีอะไรนะคะคุยกันได้นะคะเราคนไทยนะคะ <laughs> คนไทยคุยกันได้นะคะแล้วก็ คนบ้านเดียวกันด้วยเนาะคนป่าแดดเหมือนกันนะคะก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะท่านนายกแล้วก็พอดีมีภารกิจท่านนายกจะต้องไปประชุมสบกให้ไปร่วมด้วยใช่ไหมคะค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านนายกคะขออนุญาตค่ะ